วัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเก่ายอดนิยมครับ วันนี้เรามีพระวัตถุมงคลที่สวยมาแบ่งปันให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ ทุกเกจิคณาจารย์เลยสวยๆครับ คัดมาให้นะครับ เรามีจัดส่งฟรีและมีเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมองค์แรกกันเลยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นหลวงปู่ศิลานะครับ นี่ฮะ กำลังดังช่วงนี้นะฮะ เป็นเหรียญรุ่นแรกครับ มีรอยจานด้านซ้ายและด้านขวานะฮะ นี่ฮะ ดูด้านหลังครับ คมๆครับ นี่ฮะ รอยจานชัดเจนนะครับ นี่ฮะ องค์นี้เอาไป300 บาทนะครับ300 บาทนะครับ นี่ฮะ จานส่งฟรีนะครับ องค์นี้300 บาทนะครับ รายการที่1นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่2ครับ รายการที่2รายการที่2จะเป็น นี่ครับ เป็นหลวงพ่อพรหมครับ ดูความสวยนะครับ เป็นหลวงพ่อพรหมนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่ฮะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ องค์นี้เอาไป200นะครับ200นะฮะ ส่งฟรีนะครับ จะส่งฟรีนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ องค์นี้ขอ200 บาทนะฮะ นี่นะฮะ200 บาทนะครับ โอเคนะฮะ ต่อไปองค์ที่3นะครับ องค์ที่3ขอเป็น นี่ฮะ หลวงพ่อสดครับ นี่ฮะ หลวงพ่อสดนะ องค์นี้ขอเปิดคู่ครับ เปิดคู่ใช่ไหม เปิดคู่เลย นี่ฮะ นี่ฮะ เปิดคู่ครับกับหลวงพ่อกวยครับ องค์นี้ขอเปิดคู่ครับ คู่ละ400 บาทครับ รวมส่งครับ นี่ฮะ คู่ละ400 บาทรวมส่งนะครับ หลวงพ่อกวย1เหรียญกับหลวงพ่อสดนะฮะ น่าจะหลวงพ่อสดครับ หลวงพ่อวัดปากน้ำ หลวงพ่อวัดปากน้ำครับ นี่ฮะ คู่นี้ขอ400 บาทนะครับ รายการที่3นะครับ ขอ400 บาทครับ ได้คู่เลยครับ นี่ฮะ นี่คู่นี้นะครับ คู่ที่3นะครับ400 บาท ต่อไปเป็นรายการที่4ครับ รายการที่4ก็เปิดคู่ให้ครับ แต่อันนี้พิเศษหน่อยฮะ อันนี้คู่ละ นี่ฮะ คู่ละ300ครับ นี่ฮะ ดูฮะ ดูฮะ ดูความชอบดูฮะ ถ้าเป็นท้าวเวสหลวงปู่สวงครับ นี่ฮะ ท้าวเวสหลวงปู่สวงฮะ ดูความสวยนะฮะ นี่ครับ ท้าวเวสหลวงปู่สวง น่าจะเป็นหน้าเทพนะครับ เป็นท้าวเวสปางหน้าเทพนะครับ กับวัวนะฮะ ดูฮะ น่าจะวัวนะฮะ นี่ฮะ ดูฮะ วัดโพทองนะครับ อาจารย์วรานะครับ โอ้อาจารย์วราด้วยครับวัดโพทองด้วย โอ้บอกราคาไปแล้วครับ ไม่ <laughs> คู่ละ400ครับคู่นี้ ลองดูครับถ้าชอบลองปิดมาได้นะครับคู่นี้คู่ละ400นะครับรายการที่3นะครับคู่นี้คู่ละ400นะครับ นี่ฮะ คู่ละ400นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่4ครับ รายการที่4อ๋อรายการที่4เป็นมุกเซอร์คู่นะครับแต่คู่นี้คู่ที่3นะครับอันนี้คู่3 400 บาท คู่ที่4เป็นคู่นี้นะฮะ400 บาทเท่ากันครับส่งฟรี ต่อไปเป็นรายการที่5นะครับรายการที่5รายการที่5เป็น องค์ใหญ่เลยนี่เลยโอ้โห นี่เลยครับองค์ใหญ่เลย องค์นี้ ใหญ่มากครับดูฮะน่าจะเก่าเก่าจริงครับ องค์นี้เอาไป300 บาทครับ300 บาทรวมส่งให้ครับ นี่ฮะ300 บาทรวมส่งให้นะครับ ถ้าชอบลองถูกใจลอง เลือกดูครับ300 บาทครับรวมส่งให้นะครับ รายการที่5นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่6ครับรายการที่6ฮะอันนี้ผมเช่ามาจากวัดเลย การันตีแท้ครับ 100% นี่ฮะ นี่ฮะแท้ 100% ครับ นี่ฮะ นี่นะครับลองดูครับ รายการที่6ครับนี่แท้ 100% ครับอันนี้ เอาไป400รวมส่งครับ นี่ฮะ400รวมส่งนะครับ ฟรีส่งฟรีนะครับ รายการนี้400รวมส่งนะครับรายการที่6นะฮะ400ของแท้ครับรับประกันเลยครับ รายการที่6แล้วก็ต่อไปรายการที่7ครับอีก1รายการ นี่ฮะเรามีมาให้แค่สององค์นะครับแท้แน่นอน นี่ฮะ6กับ7ชอบอันไหนลองเลือกดูครับ400นะฮะ นี่ฮะมาคู่กันนะครับ6กับ7นี่ฮะ ตักขันน้ำมนต์รายการที่6ครับนั่งโต๊ะหน้าโต๊ะหมู่ครับรายการที่7นะครับ400 บาทนะครับ นี่ฮะถ้าคู่กันเนี่ยเอาไป600พอ ถ้าคู่กันเอา600พอนะครับโอเค6กับ7นะครับรายการที่6ตักขันน้ำมนต์รายการที่7หน้าโต๊ะหมู่นะครับต่อไปเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่8ขอเปิดคู่กันก็ได้ครับขอเปิดคู่เลยฮะนี่ฮะ หลวงพ่อทบ กับหลวงพ่อแช่ม นี่ฮะคู่กัน นี่ฮะรายการที่9นะครับนี่คู่กันผมเปิดไปที่400ครับ นี่400ครับ นะฮะลองดูนะครับ400 บาท รายการที่8นะครับรายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับ400 บาทนะครับคู่กันนะครับ400 บาท ต่อมาเป็นรายการที่9ครับ รายการที่9เป็นหลวงพ่อทบเหมือนกันฮะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับเป็นล็อกเก็ตเป็นปลาตะเพียนนะฮะ องค์นี้ขอ200พอครับ200รวมส่งครับส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางครับ200 บาทครับรายการที่9นะครับ200 บาทนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อทบนะฮะ รายการที่9นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่10ครับ รายการที่10องค์นี้ขอ150 บาทครับส่งฟรีนะฮะ3เกจินะฮะนี่ฮะ ดูความสวยนะครับ นะฮะ150 บาทนะครับ นี่ฮะ150 บาท รายการที่10นะครับ150 บาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่11ครับ รายการที่11เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับดูฮะ ดูท่านชอบลองเลือกดูครับนี่ฮะ ดูความสวยนะฮะ โอ้โหสวยจริงสวยจริงจริง นี่ฮะ นะฮะรายการที่11นะฮะ องค์นี้ฮะลองดูครับ องค์นี้ขอ300ครับ องค์นี้ขอ300นะครับ องค์ที่11นะครับขอ300นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ องค์ที่12ครับ นี่เลยองค์ที่12องค์นี้ขอ200 บาทครับ นี่ฮะดูกรอบเก่าเก่าจริงฮะเก่าจริงฮะองค์นี้ขอ200 บาทนะครับ สมเด็จนะครับขอ200 บาท นะฮะดูความสวยฮะ องค์ที่12ขอ200 บาทครับต่อมาเป็นองค์ที่13ครับ องค์ที่13นี่ฮะ ดูฮะมองชัดกันไหมฮะ ดูหลังปิดโอ้โหหลังแค่กรอบนี่ก็200-300แล้วครับ โอ้โหดูกรอบหนักน้ำหนักดีมากนะดู ปิดหลังครับฉลุนะงานพุทธศิลป์ นี่ฮะองค์นี้ขอ400 บาทนะครับ400 บาทนะครับ นี่ฮะ400 บาทนะครับรายการที่13ขอ400 บาทครับต่อมาเป็นรายการที่14ครับเป็นสมเด็จเลี่ยมกรอบพร้อมใช้ครับดูฮะ นี่ฮะดูความเก่าครับลงยากรอบเลยฮะด้านหลังสวยๆนะฮะ นี่ฮะ องค์นี้ขอ300 บาทครับ300 บาทนะครับรายการที่14นะครับ นี่วันนี้เราเปิดมาแบ่งครับ14รายการครับถ้าชอบรายการไหนครับทักกันเข้ามาได้เลยครับกับเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับไงขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสมาชิกที่เข้ามาใหม่ครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับแล้วกดแชร์ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้คนติดตามเยอะเรามีกิจกรรมมาแจกกันดีกว่าไงฝากขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้าเมตตาเข้ามาชมขอบคุณมากครับ